ขณะที่เราติดแงกอยู่กับข่าวลือนะคะ เชื่อว่าวันนี้หลายคนอาจจะ โอ้มัน แหมหลากหลายอารมณ์จริงๆนะคะ ทั้งคนที่อาจจะบอกว่าเอ๊ะถ้าข่าวนี้มันเป็นเรื่องจริงค่ะ ก็มีทั้งฝั่งที่เห็นด้วยอยากให้น้องย้ายออกมานะคะ จากสังกัด แต่บางคนก็ยังถามถึงความสัมพันธ์ที่คิดว่าน่าจะยังไปต่อทั้งวงอยู่ดีนะคะ โอ้โห ตอนนี้ความคิดความเห็นมันช่างหลากหลายเหลือเกินค่ะ แต่ในขณะที่ มันมีคอมเมนต์ลุมเล้ามากเลยนะคะ วันนี้แอดกิฟค่ะอยากจะชวนมองอีกมุมก็คือ มองถึงหัวจิตหัวใจของน้องนะคะ แอดไม่รู้เลยว่าท่ามกลางข่าวที่มันแบบว่าลือหนักขนาดนี้แล้วก็ มีสื่อหนึ่งก่อนที่ลงแล้วสื่ออีกหลายๆประเทศก็เอาตัวเนื้อหาเดียวกันไปถ่ายทอดเนี่ยนะคะ แล้วมันก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแบบนี้ ไม่รู้เลยว่าตอนนี้ความรู้สึกของลิซ่าเป็นยังไงบ้าง และในความเป็นจริงเกิดอะไรขึ้นกับน้องอยู่ณเวลานี้นะคะ แต่ก็อยากจะชวนทุกคนมาให้กำลังใจกับลิซ่าค่ะ ซึ่ง มันก็มองได้หลายมุมนะคะว่าเรื่องราวเหล่านี้มันอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า เพราะว่าอะไร เพราะจังหวะก่อนหน้านี้คือการที่น้องไม่ไปปรากฏตัวที่งานอดัมแฟชั่น จนทำให้หลายคนคิดไปต่างๆนานา และตอนนี้ก็ยังเงียบฉี่นะคะ แล้วก็มาบวกกับการที่ต้นสังกัดนะคะตอบคำถามเรื่องคนนั้นคนนี้ได้ แต่ยกเว้นเรื่องโปรโมทของน้องนะคะ จนวันที่นั้นก็ยังไม่ confirm ค่ะ อันนี้คือมองในแง่ร้ายสุดๆแล้วนะ แต่ถ้ามองในแง่ดีก็คือจะเก็บไว้อุบปล่อยตูมเดียวให้มันระเบิดระเบ้อหรือเปล่า อันนี้แอดก็ไม่แน่ใจแนวคิดของเขาเหมือนกันนะคะ หรือว่าทั้งหมดนี้จะเป็นแค่การโปรโมทเหรอ ตอนนี้มันแบบว่า มันหลายทิศหลายทางมากๆเลยนะคะ แต่อยากจะชวนกันส่งกำลังใจให้ลิซ่าและลิสามโนบาลมากกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่าประเด็นเนี่ยถูกตีกลับไปเรื่องความเป็นคนไทย การปฏิบัติกับน้องอย่างเท่าเทียมแล้วด้วยนะคะ ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจในอนาคตหรือเปล่านะคะ เรื่องมันก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ ซึ่งเข้าไปดูคอมเมนต์แม่แม่จีนนะคะ เขาก็ยังบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะยังสนับสนุนลิซ่าต่อไปนะคะ เชื่อว่าหลายคนก็คงคิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ แต่ที่แน่ๆทำไมถึงกล้าปล่อยให้ข่าวลือแบบนี้มันหลุดออกมาจากแบบว่าสื่อที่มียอด follower เยอะขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าคิดว่าเป็นข่าวหลุดหรือว่าตั้งใจปล่อยให้หลุดกันแน่ มันเป็นการตลาดหรือว่ามันเป็นเรื่องจริง ตอนนี้ทุกคนอาจจะต้องเผื่อใจคิดเอาไว้หลายๆทางนะคะ แต่ที่แน่ๆไม่อยากให้น้องเข้ามาอ่าน คอมเมนต์หรือว่าเข้าโซเชียลมีเดียแล้วมันเกิดปัญหาว้าวุ่นใจนะคะ เพราะว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่เรื่องงาน แต่จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของน้องกับสมาชิกคนอื่นๆ และเรื่องของการทำงานกับสังกัดด้วยนะคะ ก็เอาเป็นว่าเราให้กำลังใจแล้วก็ลองติดตามลิซ่าอย่างใกล้ชิดนะคะ ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยมากๆอยู่ก็ได้นะคะ ก็เลยอยากจะบอกนะคะ เฟรนด์เพจทุกคนว่าท่ามกลางข่าวลือที่มันมีรอยร้าวแบบนี้ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นใครตั้งใจสร้างรอยร้าวหรือเปล่า หรือว่าจริงๆมันอาจจะไม่มีอะไรในกอไผ่เลยก็ได้นะคะ อันนี้เราไม่รู้เลย อยากให้ทุกคนหนักแน่นเข้าไว้เพื่อน้องค่ะ วันนี้แอดมาพูดประมาณนี้เนาะ ท่ามกลางสถานการณ์ที่มันค่อนข้างจะซีเรียสนะคะ ทุกคนก็อย่าเพิ่งเครียดจนเกินไปนะคะ เพราะว่าน้องก็ยังต้องการกำลังใจนะคะ เอาวันนี้ไปก่อนค่ะ